ย่อหน้าถัดไปนะครับ ดูที่ขนาดที่ใหญ่กว่านี้นะครับ อากาศที่ ไหลผ่านพื้นผิวของคอนเดนเซอร์เนี่ย ก็จะไหลผ่านด้วย การไหลเวียนแบบ forced convection นะครับ ก็เมื่อกี้เขาพูดถึงตู้เย็นที่บ้านใช่ไหมครับย่อหน้าที่แล้ว อันนั้นเขาบอกว่า ก็ใช้ natural convection ไปนะครับ ก็ปล่อยให้อากาศร้อนมันลอยขึ้นบนอะไรอย่างเงี้ยไปตามปกติ แต่ถ้าเป็น เครื่องทำความเย็นที่ใหญ่กว่าตู้เย็นที่บ้านอย่างเงี้ย ก็เป็น forced convection ละนะครับ ก็คือต้องมีพัดลมมาช่วยนะครับ ต้องมีพัดลมมาช่วยนะครับ ความต้านทานความร้อนที่สูงนะครับ ที่ boundary layer นะครับ ตรงขอบเขตนะครับ ด้านฝั่งอากาศนะครับของตัว heat exchanger คือตัวคอยล์ร้อนเนี่ย ฝั่งอากาศคือฝั่งที่อยู่นอกท่อแหละ เพราะในท่อมันเป็นน้ำยาใช่ไหม ก็คือเนี่ยครับก็มันมี ความต้านทานความร้อนนะครับ ที่ขอบเขตนะที่ boundary layer ฝั่งอากาศของตัวคอยล์ร้อนเนี่ยนะครับ ก็นำไปสู่ การใช้ เราเจอ comma comma นี่ข้ามก่อนนะครับ นำไปสู่การใช้งานพื้นผิวที่เป็นส่วนต่อเติมนะครับ เป็น extended นะครับ ส่วนขยายที่ข้ามมานะครับ comma comma นี่เขาพูดว่าอะไรนะครับ ก็คือเขาบอกว่า ฝั่งอากาศเนี่ยมันมีความต้านทานความร้อนสูง เขาก็เลยต้องเสริมพื้นผิวส่วนขยายขึ้นมานะครับ ก็อาจใน ก็เกือบทั้งหมดเลยแหละนะครับ คือในทุก คอยล์ร้อนทุกตัวเลยที่เห็นนะมีการเสริม พื้นผิวส่วนต่อเติมอันนี้ทั้งหมดแหละนะครับ ยกเว้นคอนเดนเซอร์ขนาดเล็กๆเขาอาจจะไม่มีการ ต่อเติมพื้นผิวหรือ extended surface พวกนี้ก็เป็นไปได้นะครับ